อร์ตบวกแพ็กเกจก็คือจะมีกล้องรอบคันนะครับผมแล้วก็เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบครันเลยนะครับผมสีคันนี้ สีเทา Conquer Grey นะครับผมร้านนี้ไว้ใจได้นะครับมืออาชีพคือ wrap รอยต่อต่างๆของคันนี้ เนียนมากนะครับผมนี้ก็จะเป็นสีดำ นะครับผมบางทีอาจจะดูคลิปของผมไปแล้วนะครับมีอีกคันหนึ่งนะครับที่จัดเต็มเหมือนเลยที่อยู่ด้านข้างนะครับส่องไฟที่โคมทำให้ไฟไม่ฟุ้งกระจายตัวนี้ก็เป็นไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับเปิดไฟหน้าอัตโนมัติอย่างเดียวไม่พอนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับส่วนชุดครอบตัวนี้จะใส่ชุดครอบเป็นสี ดำเงานะครับตัด ให้เข้ากันนะครับคำว่า Wildtrak ตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมเพราะตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตด้านบนตัวนี้นะครับผมจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะมันหล่อเย็นน้ำยา coolant นะครับผมตัวนี้หม้อน้ำแตกหม้อน้ำรั่วก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับนี้ครับจะอยู่ลึกเข้าไปนะครับจากตัวรถล้อแม็กสไตล์ไหนนะครับอยู่ที่งบประมาณของเราเลยนะครับผมล้อแม็กตัวนี้ลายสวยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ ยางตัวนี้จะเป็นยาง Toyota Open Country นะครับผมตัวนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกให้ เราติดอย่างดีนะครับผมให้กับลูกค้าเลย ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับบานหน้า60รอบคัน80ผมเลยลองเปิดนะครับผม เห็นไหมครับระยะที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับแต่ใส่ AKS นี่เท่แน่นอนแล้วก็จะเป็นท่อคู่นะครับออกข้างไม่ให้มันต่ำจนเกินไปนะครับผมถ้าท่อต่ำเกินไปมันจะมีการสวิง ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้ครับผมจะพามารีวิวคันนี้เป็น Ford Everest ตัวสปอร์ตนะครับผมตัวนี้สปอร์ตเป็นตัวบวกแพ็กเกจนะผมราคาอยู่ที่ 1,580,000 บาทนะครับผม ด้วยความนี้เป็นตัวบวกแพ็กเกจนะครับผมก็เคยเป็นราคาที่จับต้องได้และได้รับความนิยมนะครับเพราะเป็นตัวที่ สปอร์ตบวกแพ็กเกจก็คือจะมีกล้องรอบคันนะครับผมแล้วก็เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบครันเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมก็จะเป็นสีเทาดำนะครับผมแต่การ wrap สีคันนี้ สีเทา Conquer Grey นะครับผมคันนี้บางทีอาจจะสีเทาเห็นมีหลากหลายนะครับผม มีสีเทาแบบ Nano Grey นะครับผมแต่คันนี้เป็น เทาของตัวสีเดียวกับตัว Raptor เลยนะครับผมสี Conquer Grey นะครับผมคันนี้อาจจะเรียก ยากนิดนึงนะครับผมแต่ ง่ายๆเลยเป็นสีเทาลัมโบนะครับผมบางทีอาจจะเห็นว่ามีสีอาจจะเป็นสีเข้มกว่านี้นะครับผมหรืออาจจะเป็นสีอาจจะเป็นสีสว่างกว่านี้นะผมก็สามารถเลือกกันได้นะผมแต่คันนี้นะครับเป็นสีเอาง่ายๆคิดง่ายๆเลยว่าอยากได้สีไหนนะครับมาแต่งกับผมผมก็จะแนะนำเป็นสีนี้นะครับผมสีนี้เป็นสีเดียวกันกับตัว Raptor นะครับผมบางทีอาจจะมองภาพไม่ออกดูอาจจะดูในคลิปวิดีโอนะครับผมอาจจะเป็น สีอาจจะเพี้ยนบ้างนะครับผมแต่สีตัวจริงเนี่ยตัวนี้สวยแน่นอน แล้วเกรดตรงสีตัวนี้ของตัว wrap สีตัวนี้นะครับผมก็เป็นเกรดอย่างดีเลยนะครับเป็นเกรดเพชรนะครับผมก็ตัวนี้เป็นเกรดเดียวกับเยอรมันเลยนะครับรับประกัน5 ปีนะครับผมอย่างดีเลยนะครับของคันนี้แล้วการ wrap นะครับผมร้านนี้ไว้ใจได้นะครับมืออาชีพคือ wrap รอยต่อต่างๆของคันนี้ เนียนมากนะครับผม ดูไม่ออกเลยนะครับผมว่าจะเป็นสี wrap นะครับผมว่าการ wrap เนียนจะไม่มีรอยย่นต่างๆนะครับผมคันนี้คือไว้ใจได้ของร้านนี้แล้วก็ฟิล์มนะครับผมคุณภาพดีแน่นอน ในการ wrap นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับผมก็จะเป็น wrap การ two-tone นะการตัดนะครับผมด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ นะครับผมบางทีอาจจะดูคลิปของผมไปแล้วนะครับมีอีกคันหนึ่งนะครับที่จัดเต็มเหมือนเลยอันนั้นก็สไตล์เดียวกันนะครับลูกค้าอยากได้เป็นสไตล์เดียวกันนะครับก็ต่อยอดมาจากคันนั้นนั่นเองนะครับ